ที่นี่จากเรื่องเจ็บใจปวดกาย และเหตุร้ายต่างๆ พันคนจะล้มลง หมื่นคนที่ข้างขวาพระเจ้าแต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้เรา พระองค์จะเป็นโล่และเป็นดังของเรา พระองค์คือทางเดียวพระองค์เจ้าค่ะ ทางเดียว ในชีวิตของเราที่นี่ พระเยซู
เยซู นามแสนอัศจรรย์ พระผู้ไถ่ผู้ล้ำเลิศ
พี่น้องร้องมันออกมาจากใจของท่าน
แสนล้ำเลิศ นามเดียว ชนะความบาปความตาย นามที่ให้ชีวิต ชีวิตใหม่ พระเยซู นามแสนอัศจรรย์ พระผู้ไถ่ผู้ล้ำเลิศ แสนล้ำเลิศ นามเดียว ชนะความบาปความตาย นามที่ให้ชีวิต
เรามีชีวิตใหม่ในพระองค์
ชีวิตใหม่
ไม่มีใคร
ไม่มีใครหรือน้ำใด ทั่วโลกา สุดแผ่นฟ้า หาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ ของพระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนม์ทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์เรายก พระนามพระองค์ขึ้นสูง
พิว
ให้ทุกหัวใจ
ไป
ก้ม
ยกคนของพระองค์ขึ้นพระเจ้า
เราก้ม
ไป ไป เห็นการอัศจรรย์และหมายสำคัญผ่านมือเขา
ยืนยัน
ไป
เราร้องเป็นเพลงสรรเสริ
ชื่อเสียงเขาจะโด่งดัง
ญ
โด่งดัง
มอบทุกสิ่งแด่พระองค์ไม่มีใคร
จะไม่มีใครเป็นเหมือนเดิม
หรือน้ำใด ทั่วโลกา สุดแผ่นฟ้า หาใครเปรียบความยิ่งใหญ่
ไม่เหมือนเดิม มันจะไม่เหมือนเดิม
ของพระ องค์ พระเยซู พระผู้ช่วย พระนามเดียวบุตร
Fire ขอพระเจ้าเจิมผู้ลี้พระองค์เจ้าค่ะ
พระชน ทรงเป็นอยู่
เป็นผู้รับใช้รุ่นต่อไป
นิจน
เจิมเขา
ิ
เจิมเขาพระเจ้าเขาจะหลงรักพระองค์
รั นดร์
Fire ขอพระเจ้าเยี่ยมเยียนเขาในเช้าวันนี้
เราย กพระนามพระองค์เยซู
Fire ชูดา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  ฟิว
ให้ทุกหัวใจ
Fire ทำน้อยดีมาก
ได้ก้ม
ทำน้อยดีมาก Fire
เราก้มกราบ
พระเจ้าเราขอนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงในเช้าวันนี้
วิญญา ณ
Fire
เราร้องเป็นเพลงสรรเสริญ
ฟิว
มอบทุกสิ่ง
Touch เติม
แด่พระ
more ฟิวชูกุราบายเยสซิกราบา Fire
มอบให้พระ
Fire Fire
อ
ลุกขึ้นฉายแสง
งค์ ไม่มีใครหรือนามใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้า หาใครเปรียบความยิ่งใหญ่
อวยพรเขาพระเจ้าอวยพร อวยพรเรา
ของพระ
อวยพรเราอวยพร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 
อ งค์ พระเยซู
Fire
พระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้า
อวยพรเราพระเจ้า อวยพรเราฟิว
ทรงพระชนม์ทรงเป็นอยู่นิจนิรั
touch Fire การรับใช้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฟิว Fire มา
นดร์ไม่มีใคร
มา Fire
หรือนามใด
ทั่วโลก
ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้า
Fire ชิการาบา Fire ชิการาบา
หาใครเปรียบความยิ่งใหญ่
ฟิว Fire
ของพระ
สวยได้รวย
อ
สวยได้รวย
งค์ พระเยซู
Fire
พระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้า
พระนาม พระเจ้า
ทรงพระชนม์ทรงเป็นอยู่
Fire จะไม่มีใครเป็นเหมือนเดิมพระเจ้า
นิจนิ รั
เขาถูกเรียกมาเพื่อเกิดผล
นดร์ ฮาเลลูยา
อย่าไฟ
ฮาเล
ชัยชนะเหนือการทดสอบ
ลู ยา ฮาเลลูยาแด่ พระเจ้า
ราบาเซกราบาบาไฟชูกราบาบาฟิว
ฮาเล ลูยา
หลงรักพระเยซูหลงรักพระเยซู
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่
แด่ไฟ
พระเจ้า
เจิมเขาพระเจ้ายกเขาขึ้นพระเจ้ายกเขาขึ้น
ฮาเลลูยา
ยา
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ฟิว
แด่
ว่า
พระเจ้า
เหลือเฟือ นับจากนี้ชีวิตเจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปู
ฮาเลล ยา
ไม่มีใครพบพระเจ้าแล้วเหมือนเดิม
ฮาเลลู
ไฟชิกราบาบาไฟ
ยา
ไฟ
ฮาเลล
ถูกเรียกมาเพื่อชนะ
ูยาแด่
ความพ่ายแพ้ไม่มีที่อยู่
พระเจ้า
ประกาศชัยชนะเหนือครอบครัวของเขา
ไม่มีใคร หรือนามใด ทั่วโลกา
ชูการาบา ไฟ
สู่แผ่นฟ้า
แข็งแรง แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
หาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ ของพระอ
Feel
งค์พระเยซู
ชูกราบาบาบา
พระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนม์ทรงเป็นอยู่
Jesus Jesus ชิการาบาฮาซิการาบาบา Fire ชูกุราบาบาบา Fire
นิจน
Fire ชูราบาบา
ิรั
โอ้
นดร์ไม่มีใคร
Fire ชูราบาบาบา
หรือนามใด
Fire เยซูกุราบาบาบา
ทั่วโลกาสู่แผ่นฟ้า
Fire ฉันขอประกาศชัยชนะเหนือ
หาใครเปรียบความยิ่งใหญ่
การทดสอบทดลองในชีวิตของเขา
ของพระ
แกไม่มีทางชนะพระเยซูไปได้หรอก
องค์พระเยซู
เขาถูกเรียกมาเพื่อเกิดผล Fire ชูกุราบาบา
พระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนม์
Fire ชูกุรา Fire Fire More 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 more
ทรงเป็นอยู่
more Fire ชูกุรา
นิจนิรั
Fire เศรษฐีอมก๋อย
นดร์ฮาเล
เศรษฐีอมก๋อย
ลูยา
Fire
ฮาเลลูยา
Fire Fire มีแต่มหาเศรษฐีเต็มคริสตจักร
ฮาเล ลู
Fire ชูกุราบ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 า
ยา แด่
ประกาศปีแห่งความรุ่งเรือง
พระเจ้า
ปีแห่งความรุ่งเรือง
ฮาเลลู
Fire ชูกุราบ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 า
ยา ฮาเล
Fire
ลูยา
Fire
ฮาเล
พระวิหารของผู้ชอบูธรรมมีพลังและเกิดผล
ล ยา แด่พระเจ้า
ลูกขอประกาศปีแห่งความรุ่งเรือง เหนือสมาชิกที่นี่พระเจ้า
ฮาเลลู
Fire ชิกราบาบาบาโอเร
ยา ฮาเลล
ราบา Fire
ู ยา
Fire
ฮาเล
Fire
ลู
Fire
ยา
บอ
แด่
ดื่ม
พระเจ้า
ดื่มความแสนดีของพระเจ้า พระเจ้าแสนดี
ไม่มีใคร
พระองค์แสนดี
หรือนามใด
พระองค์แสนดีพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้ง
ทั่วโลกา
Fire ชูกุราบาบา
สู่แผ่นฟ้า
Fire ชูกุราบาบา
หาใครเปรียบ
ฟิว มอ
ความยิ่งใหญ่
อวยพรเด็กๆพระเจ้าอวยพรลูกหลานเราพระเจ้าอวยพรเขาพระเจ้าอวยพรเขาอวยพรเขา
ของพระ องค์ พระเยซู
Fire
พระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนม์ทรงเป็นอยู่
มอฟิว
นิจนิ
มอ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 ฟิวมอดื่ม
รั นดร์ไม่มีใคร
ดื่ม ดื่ม พระเจ้าแสนดี
หรือนามใด
พระเจ้าแสนดีพระองค์แสนดี
ทั่วโลกาสู่
แสนดี
ฟ้า หาใครเปรียบความยิ่งใหญ่
ไป ไว้ใจพระองค์ได้
ของพระ
พระองค์ไว้ใจได้
อ
Fire ชูกุราบาบาบา Fire ชูกุราบาบอ
งค์ พระเยซู พระผู้ช่วย
เย่เย่ Jesus thank you Jesus
พระนามเดี
thank you
ยว
thank you Jesus Fire ชูกุราบาบา
ทรงพระชน้ม์ทรงเป็นอยู่
โอ เฮ้
นิจนิรั
Fire ชูบา
นดร์ฮาเลลู
Fire Fire ชูราบา
ฮาเลลูยา
ยา Fire
ฮาเลลูยา
Fire เจิมทีมนมัสการเจิมทีมนี้
แด่
เจิมผู้รับใช้ของพระองค์ที่นี่
พระเจ้า
อวยพรเขาพระเจ้าเจิมเขาอวยพรเขา
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
เฮ้ โอ้
ฮาเลลู
เจ้าแสนดี
ยา
แสนดี
แด่
แสนดี
พระเจ้า
พระองค์